สวดพระเก่งสวดนพเคราะห์นะคะตามชุดไหว้ที่เราเขียนกันแล้วเนี่ยนะคะจะ
สวัสดีครับ วันนี้ Eating Trip จะพาไปเที่ยวที่
ให้แล้วเขาก็จะทำเครื่องผูกส่วนตัวให้เรานะคะดังนั้นวันนี้เราแค่ทำตัวก็พอนะคะ
วัดพนัญเชิงนะครับซึ่งเป็นวัดเก่าแก่สำคัญที่สุดวัดหนึ่งของอยุธยานะครับ
เราไม่ต้องเข้าแถวเพราะว่า เราอยากเขาทำพิธีสวด
ประวัติของวัดพนัญเชิงเป็นวัดที่มีประวัติอันยาวนานก่อสร้างก่อนการสถาปนากรุงศรีอยุธยาแต่ไม่ปรากฏหลักฐานที่แน่ชัดนะครับว่าใครเป็นคนสร้างนะครับ ตามหนังสือพงศาวดารเหนือกล่าวว่าพระเจ้าสายน้ำผึ้งเป็นผู้สร้าง และพระราชทานนามว่าวัดเจ้าพระนางเชิง และในพงศาวดารฉบับหลวงประเสริฐกล่าวไว้ว่าได้มีการสถาปนาพุทธรูปชื่อพระเจ้าพระแนงเชิง เมื่อปีพศหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งก่อนพระเจ้าอู่ทองจะสถาปนากรุงศรีอยุธยาเป็นเวลาถึง ยี่สิบหก ปีนะครับ จุดที่น่าสนใจนั่นก็คือการมากราบนมัสการหลวงพ่อโตหรือพระพุทธไตรรัตนนายก พระพุทธรูปศิลปะอู่ทองตอนปลาย ปางมารวิชัยขัดสมาธิราบ ขนาดหน้าตัก สิบสี่จุดยี่สิบ เมตร สูง สิบเก้าจุดยี่สิบ เมตร วัสดุเป็นปูนปั้นลงรักปิดทอง หลวงพ่อโตหรือพระพุทธไตรรัตนนายกมีเรื่องเล่ากันว่า เมื่อกรุงศรีอยุธยาใกล้จะแตกปรากฏในคำให้การของชาวกรุงเก่าว่า พระปฏิมากรใหญ่ที่วัดพนัญเชิง มีน้ำพระเนตรไหลเป็นที่อัศจรรย์ หลวงพ่อโตเป็นพระองค์หนึ่ง ซึ่งเป็นที่เคารพนับถือในหมู่ชาวจีนมาก โดยเรียกกันว่าสัมปอกงนะครับสำหรับใครที่มาเที่ยวอยุธยา อย่าลืมมาไหว้หลวงพ่อโตเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ ชอบกดไลค์กดติดตามให้ Eat King Trip กินเที่ยวด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย